นี่ล่ะ
โอ้
ครับผม
ว่าสิเอาลอตเตอรี่ลงมาให้คนเบิ่งได้ 3,000 กว่าบาท
โอ้ ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่
17 ล้วนๆ ค่ะ
17 นี่
ค่ะ 17 ล้วนๆ บ่มี 71
ปาดโธ่
สลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ
แล้วว่าคันออก 71 สมพรตายคักว่าซั่น บ่ได้จักบาท
โอ้
โอ้ เป็นโชคของ
โอ้ เพิ่นสิเซอร์ไพรส์ปู่อยู่
แม่นอยู่เนาะ
ปู่ว่าปู่บ่ขี้เกียจเด้อ ซั่นละบอกไว้
<laughs>
เออ ปู่บ่ขี้เกียจ สมพรว่ามีเซอร์ไพรส์ปู่อยู่ โอ้ งานเนี่ย ของแท้แล้วว่า เพิ่นนั่นสิลงมามื้อนี้ล่ะ รอติดตามเด้อว่าสิลงมามื้อนี้ล่ะ
ครับผม จะสิฮอดยามใด
จังว่าจักสิมายามใด แต่ว่าปู่ว่าให้เอาอันอิหยังก่อน อันม้าแดงเพิ่นเอามาวันที่ 19 เด้อ แล้วว่า
วันที่เท่าใดก่อนค่ะ
19 ปู่ว่า แม่สมพรว่าสิทันบ่ล่ะปู่ ว่าซั่น มันสิทันบ่ล่ะ บ่ทันไปแต่งเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดบ่หั้นนะ อันแม่สมพรว่าก็ อันเบิ่งก่อนว่าซั่นละว่า วันที่ 19 จักสิทันบ่ทันว่าซั่นละว่า
อันนี้แม่สมพรบอก บ่คือปู่บอกวันที่
แม่สมพร
19 นี่
อันปู่เป็นผู้บอก สมพรถาม โทรมาเปิด ค่ะ เปิดไลน์เปิดหยังนะ
ครับผม
อันให้มา ให้ลูกไปมื้อใดพ่อ ให้มาวันที่ 19 ว่าซั่นละว่า ให้มาวันที่ 19 เด้อว่าซั่น มันจังดีว่าซั่น
เออ
คันบ่มาวันที่ 19 บ่ได้เด้ว่าซั่น
นั่น
เปลี่ยนมื้อใหม่บ่ได้ติพ่อ เพราะว่าหารถเขาเฮ็ดบ่ทันว่า เอา 29 ซะ แต่ว่ามันบ่คือ 19 นี่ล่ะ 29 ว่าซั่น โอ้ เราได้ว่า
มันว่า จั่งซี้ล่ะ 29 ติ
เราว่า 29 เราบ่ว่า 29 เด้ 29
โอ้ 29
เออ นั่น
ก็หมายถึง
เลื่อนเวลาก็บ่ได้
เลื่อนบ่ได้
เออ คือ 29 คือเลื่อนให้มันไปไกลๆ จักหน่อย
ให้มาวันที่ 19 เราว่าให้เอารถมาให้พ่อวันที่ 19 พ่อบ่ขี้เกียจเด้อว่าซั่น
โอ้
อันแฮะเพิ่นแฮงแซวแม่สมพรแน่ อันเพิ่นว่าสองล้อก็บ่ขี่ เพิ่นสิพาล้มเราว่า
เออ
โอ้
พ่อสิเอาสี่ล้อว่าซั่นว่า
เออ
ใช่ อยู่ในคลิป
ปาดโธ่ เออ ปาดโธ่
นั่นล่ะ สองล้อบ่ขี่แล้วว่าสิล้ม
เออ
อันบัดนี้แม่สมพรก็รอติดตามเบิ่งเนาะ มื้อนี้ล่ะ ครับผม มื้อนี้ละว่าสิลงมาอยู่
เออ
สิเอาลอตเตอรี่มาให้พ่อเบิ่งอยู่ว่าซั่นว่า ได้หลายปานใดแม่ โอ้ย บ่ได้หลายปานใดดอก ว่าซั่นละว่าได้ 3 4 5 ล้านนี่ล่ะว่าซั่น
โอ้
โอ้ มาคักมาแน่เนาะแม่สมพรเนาะ สระผมรอหมู่บ้าน
เออ โอ้ย
แล้วก็สระผม แล้วก็โทรมานะ สระผมแล้วเด้แม่ นี่สิลงไปแล้วเด้นี่แม่ ว่าซั่นว่านะ ออกอัน 17 ได้บ่ล่ะแม่ ออก 17 ก็ได้ แต่บ่เท่า 15 แล้วว่า ออกมาโลด 17 15 สมพรบ่ตายดอกแล้วว่า
โอ้
เราเพราะว่าเราเน้นล่างเลย เราเน้นสองตัว
ครับผม
เราเน้นล่าง
สมเพิ่นเฮ็ดกับปู่คักเนาะ
สมเราเฮ็ดกับปู่ล่ะ เราก็ได้ จังได๋สิได้เฮ็ด เอาอาหารฮ่องเต้มาอีก เพิ่นขอมันเพิ่นบนไว้ อาหารฮ่องเต้
ไม้เท้าปู่ก็สิมา ขาดบ่ได้ต้องคือเจ็ด
เมื่อกี้เนาะ เออ เราว่าซื่อ
ๆ เราเว้าซื่อ
ๆ เราเว้าซื่อๆ เนี่ยนะ ไม้เท้าขาดเจ็ดไม่ได้ อันไม้เท้าอิหยังของเพิ่นว่า ไม้เท้าอิหยังคือไม้เท้าวิเศษ
ไม้เท้าลือลั่นสนั่น
เออ เออ นั่นล่ะ ตั้งฉายาให้แล้วว่าไม้เท้าลือลั่นสนั่นเมือง
ถ้าว่าตัวนี้สิมาลือลั่นสนั่นเมืองบ่
ไม้เท้าลือลั่นสนั่นเมือง แล้วว่าเอามาเจ็ดแม่นบ่ แล้วว่าเอามาเจ็ดเด้อ คันบ่ครบเจ็ดนี่บ่ได้ แล้วว่าต้องครบเจ็ด ไม้เท้า เอาไม้ไว้ทางใดล่ะ เพราะว่าก็ไว้ทางหน้าตัวไม้ แล้วก็วาจั่งซี้ล่ะเนาะ ผู้เพิ่นติดตามคลิปของมหาเฮงกับเกียร์เพิ่นก็สิได้ยินอยู่ดอก อันค่าน้ำมันพ่อให้แล้ว 17 บาท สิมาถามเอาหยังอีก แล้วว่า ให้แล้วพ่อบ่ให้อีกเด้อ แล้วว่า ครับ ให้เท่านั้นล่ะ พ่อกันอยู่ดอก พากันไปแล้วซั่น เราว่ากับน้องเราเนาะ แม่สมพร กับ เออ ไปเอานำกันโลดว่าซั่น เราว่า 17 บาท พ่ออยู่ดอก แบ่งปันกันเด้อ เราว่า 17 บาทไปเติมน้ำมันฮอดอยู่ดอก คัน 15 บาทคือสิบ่ฮอด เราว่า
15 บาทบ่ฮอดบ้าน 17 บาท
แล้วฮอดแท้ คนมาหาเรา เราก็เว้าจั่งซี้ล่ะ พอดีรถคันนั้นแวะเข้ามาเนาะ กำลังส่งอยู่อวยหลัง
ค่ะ
เราก็เลยว่า รถคันนั้นมา 7161 เจี๊ยบได้ลงอยู่เนาะ
ครับผม
โอ้ย เหยียบผมถืกจับว่าซั่น ผม เราเรียก เราว่าเราเป็นผู้ซอยผู้ใหญ่บ้าน เออ ไปไปไปว่าซั่น โอ้ แสดงว่าสิโชคเด้อซั่น เลยว่าจั่งซี้ล่ะเนาะ อันเลขรถเรา 7161 บัดนี้เพิ่นเลยมาถวายปัจจัยปู่ล่ะ บัดนี้เลยมีรถคันหนึ่งขี่เข้ามาบัด ขี่เข้ามา ปู่เลยว่า รถคันกำลังเข้ามาเด้อลูก อันอยู่หั่นล่ะ เลขอยู่หั่นล่ะ เราเลยว่าจั่งซี้ล่ะ อยู่ท้ายรถคันนั้นล่ะว่าซั่น โตหน้าติพ่อ โตทางหน้านั่นล่ะ อยู่หั่นล่ะว่าซั่น เพิ่นเลี้ยวเข้ามาบ่ฮู้จักเด้ พอดีออกส่งแล้วก็จั่งเห็น 7171 คันที่สองเลยเนี่ย
ครับผม
คันแรก 7161 คันที่สอง 7171 คันที่ลืมมัน <laughs> กระเป๋า
ลืมกระเป๋า
คันนี้แอดมินก็เห็นเลย
เรามานั่งถ่าแม่สมพร แม่สมพรสิมาง่ายบ่เนาะ โอ้ย มาง่ายบุแม่สมพร เว้าคือเรานัดชั่วโมงหนึ่ง หาแท้มาฮอด 3 ชั่วโมงจั่งฮอดซั่นน่ะ เราเลยบ่ถ่า ฟ้าวกลับกันเด้อซั่นแม่ ซั่นเราก็คนโคราช แต่ว่าเราคนอยู่คนละโซนเนาะ บัดนี้เราก็เอากระเป๋าวางไว้นี่แหล้ว ก็บ่มีไผขึ้นมาเด้ ก็บ่รู้จัก บัดนี้แม่สมพร แม่เพิ่นถามแม่สมพร โอ้ย คันบ่มีโชคบ่พ้อสมพรเด้อ เราเลยว่าจั่งซี้เนาะ บัดนี้จั่งใดเรากลับมา เราไปชั่วโมงหนึ่ง แล่นมาตบมือกันปานถืกเลขเนาะ
ว่าพอปานได้แล้วเตี้ย เออ โอ้
นั่นล่ะ บัดนี้อันตบมือกันดังเปี้ย บัดนี้ปานถืกแล้วเนาะ ให้เฮานี่ก็ได้ว่าซั่น อันเลข 7117 ว่าซั่น พ่ อันเลขรถเพิ่น 71 เพราะว่าสิให้กลับบ่เอา มาแล้วก็ต้องกลับตัว ลาวว่า ก็ต้องกลับ ปู่เลยว่าจั่งซี้เนาะ
ครับ
คันเบิ่งคลิปสิเห็นอยู่ดอก นั่นล่ะ กลับ บัดนี้ยายสมพรก็ให้สมพรกลับนำอยู่ติ เพราะว่ากลับคือ อันมันคือ 14 บ่คือ ปู่ว่าคือกันนั่นล่ะ อย่าสอหลาย ลาวว่า เอาเท่านั้นละ ลาวเลยว่าจั่งซี้ล่ะ บัดนี้ลาวก็เลยว่าสิเติมน้ำมันให้ เพราะบ่จ้างเมียก็สิบ่เมียตินั่งสออยู่นี่ติ ว่าซั่น ลาวจ่มอะนะ
เออ
อัน อ้าว ซั่นสิเติมน้ำมันให้ 17 บาท คัน 15 บาทก็สิบ่ฮอด
เออ
เอา สมพรสิบ่ตายติบาทเนี่ย 15 บาทบ่ฮอด ตายบ่ตาย ลาวว่าบ่ฮู้จักนำ ลาวว่า
เนี่ย
ก็ 17 บาทมันก็หลายแล้วล่ะ เอาละ ลาวว่า เอา 17 บาทมันฮอดอยู่ดอก ลาวว่า ไปกลับฮอดอยู่ ลาวว่า <laughs> บัดนี้ลาวก็ได้จังๆ แล้ว โอ้ย แม่สมพรคือคักคือแน่โพดหั่นดอก ลาวก็ใจเดียวคักเด้ ลาวเอา 17 บ่เอา 71 จักเม็ด ลาวสิซื้อคือจัง 14 กับ 70
ครับผม
สิเนาะ คันออกก็สิ
แม่น ถ้า 15 เนี่ย โอ้ย 15 ลาวว่าได้ถือประมาณ 8 ล้าน งวดนี้ลาวได้ ลาวบ่ทันมาเปิดเผยความจริง ก็จักเท่าใดจังถ้าฟังลาวเนาะ
ฟัง
เออ ถ้าติดตามเบิ่ง เพราะว่ามื้อนี้ลาวก็ว่าสิมาอยู่ คิดฮอดปู่หลายใจสิขาดว่าซั่น สระผม สระผมรอมื้อวานเนี่ย
เอา ผู้ใดอยากติดต่อแม่ครู
ค่ะ คันอยากติดต่อมาก็ตามเบอร์โทรเนาะค่ะเนาะ 062
ค่ะ
4232
ค่ะ
901 ค่ะ คนอยากอัน คนโทรมาหลายเนาะ เขาเจ้าก็ว่าผู้ลางคนก็บ่ฮู้จักเบอร์ ผู้ลางคนก็โทรไปหาเกียบจังซี่ บางเทื่อบางทีก็บ่มีเวลาได้รับเนาะ
ครับ
ก็นี่ล่ะ ติดต่อมาทางนี้ล่ะค่ะ 062
ค่ะ
4232901 เพิ่นก็ว่าอยู่ โอ้ย บุญหลายแม่เอ้ย ว่าซั่น พอดีเกียบกับมหาเฮงมาลงก็ได้เบอร์โทรแม่ ได้ติดตาม ได้คุยนำปู่ เพิ่นอยากคุยเนาะ อันเนี้ยปู่มาส่งเนี่ยจ้ะ
ครับผม
เอ้ย อย่าปู่เอ้ย ลูกหลานสิมีโชคบ่ว่า เพิ่นว่าปู่เว้านัวหัวม่วนจังซี่นะ ปู่บ่ซีเรียส ว่าซั่น บ่เบียดเบียนไผ เพิ่นว่า เว้ามีความสุข เฮ็ดให้ลูกหลานคลายเครียด เพิ่นว่า หาเทื่อนอนบ่หลับก็ลุกขึ้นมากดเบิ่งปู่ก็หัวอยู่หั่นละเมิดคืนว่าซั่น เดี๋ยวนี้แม่ละเป็นหลายเด้ว่าซั่น
เออ
มีความสุขนำปู่ว่าซั่น เห็นปู่เว้า เห็นปู่เต้นจังซี่นะ เฮ็ดให้ลูกหลานคลายเครียด ว่าก็คนก็มีโชคมีลาภเนาะ อยากร่วมทำบุญ
ครับผม
สร้างพญานาคนี่แหละ กำลังสร้างพญานาคค่ะ สององค์ ก็ตกลงราคากันละค่ะ ก็ประมาณล้านกว่าบาท ค่ะ สร้างเข้าวัดเนาะ สร้างเข้าวัดปู่เททอง
ครับ
หมู่บ้านก็ไปวัดเบิ่งแล้ว ก็รอบองค์เพิ่นก็ องค์ละ 50 เมตร
องค์ละ 50
ค่ะ องค์ละ 50 เมตรพญานาคเจ็ดเศียร
ความยาว
องค์ละ 50 เมตร ค่ะ
ครับผม
เจ็ดเศียร
ค่ะ ได้สร้างพร้อมกันล่ะ บัดนี้ว่าคั่นกับคนสิเว้าเป็นกลเป็นมนต์เพิ่นเนาะ
เป็นปริศนา
อันนี้ก็เว้าเป็นปริศนา อันนี้ก็
ค่อยติดตาม
จั่งค่อยติดตามเบิ่ง เพราะว่าเบิ่งเป็นแนวทาง อันนี้ก็ได้
ครับผม เป็นแนวทาง
เบิ่งเป็นแนวทาง พิจารณาเบิ่ง หันปู่เว้ามากก็หาได้หยิบใบสองใบ พอได้ต่อชีวิตเนาะ ผู้บ่มีก็ได้ ก็มีโชคอยู่เด้ ว่างวดนี้เข้าล่างสองตัวเนาะ
ครับผม
ลอตเตอรี่เขาเจ้าอือซ่าเลย ผู้ใดก็ได้
เนาะ
แต่สมพรว่านำหาบ่พ้อดอก 15 สมพรเหมาหมด
เออ เออ
นำหาบ่พ้อดอกโคราช สมพรลงไปเอาฮอดกรุงเทพฯ
เออ
ว่าบัดนี้ 17 เพิ่นเว้าจ่อๆ เด้ 17 ลาวว่าหันบ่ลงมา หันบ่เอาใบกระเท้ามา สมพรบ่ได้เลย นี่ล่ะ อันนี้สมพรลาวสิได้แต่ตอนสุดท้าย ท้ายๆ แล้วปู่ก็ซ้ำซอยลาวดอก เพราะว่าลาวก็มาซอยปู่หลายทางหลายอย่างเนาะ
ครับ
คือลาวเสนอเอง ปู่บ่เรียกร้อง บ่ว่าหยัง มีแต่สมพรสิให้พ่อ พ่ออยากได้หยัง คันพ่ออยากได้รถ บ่ทันเอา เห็นบ่ งวดก่อนๆ ลาวก็ว่าบ่เอา บ่เอา บ่เอา แต่งวดนี้ลาวว่าพ่อสิเอาเด้ว่า ลาวได้บอกจั่งซี้ คันสิเอาสมพรก็เหยียบ 15 ไว้แหละ มันบ่ออก เขาบ่ให้ออก บ่ออกสมพรก็ตายซั่นแหล้ว เออ ว่าจั่งซี้ มาเถียงกับปู่เด้ มื้อสิกลับ ไปๆ ค่าน้ำมัน 17 บาทนั่นล่ะ ซั่นว่า ฮอดอยู่ดอก มานำกันก็ให้กันนำ ว่าซั่น พอดอก 17 บาท เฮ็ดใดก็ฮอดเนาะ เฮ็ดใดก็ถึงเนาะ แม่นอีหลีติพ่อ คือกันกับ 14 ติ คือกันนั่นล่ะ ลาวได้ว่า นี่ล่ะ ก็เลยว่าวันที่ 15 อยากมา บ่ได้มานะ ก็สิเป็นจั่งซั้นตั๊ว ว่าเลยบ่ได้มาอีหลีเนาะ 15 ปกติมันก็เป็นมาสิเป็น 15 ละ ผู้ลางคนก็ว่า แต่ว่าก็ไคดอกได้ทั่วถึงกันอยู่
ครับผม
ได้ลอตเตอรี่เพิ่นก็แจกมาดอก ผู้ละเจ็ดใบ แปดใบ ผู้ละ 10 ใบก็มี ผู้ละสามสี่ใบก็มีจั่งซี้นะ เพราะยาท้องเนาะ
ยายที่ว่าเห็นมื้อวานนี่ ผู้ติดตามแม่ครูน่ะ
ผู้ติดตามก็ได้หลายอยู่ แม่ดอกไม้เพิ่นก็ได้หลายอยู่
ครับผม
แล้วเพิ่นยายให้เบิ่งอยู่แม่นบ่มื้อวาน ของแม่ครูก็ โอ้ เอามาอ้างก็ซั่น มาอ้างตัว
เออ
ได้แด่อยู่ดอก ได้ลอตเตอรี่อยู่ไสน้อล่ะบัดนี้ บ่ทันตรวจเด้ รางวัลอื่นบ่ทันตรวจ
เอาแต่เลขท้ายไปก่อน
เอาแต่นี่ล่ะ เอาแต่ซุมมันเบิ่งง่ายก่อน
เออ
นี่ล่ะ ของแม่ครูก็ได้ค่ะ 17 17 อันนี้ก็
สุดนี่ ไม่ใช่บอกแต่เพื่อนตัวเองก็เอาเหมือนกัน
เพิ่นสิว่าตั๋วเพิ่นได้ซื้อ เป็นกำลังใจให้เอฟซี <laughs> นี่ล่ะ อันนี้เป็นชุดสามใบค่ะ
อ๋อ นี่เลขชุด
อันนี้เป็นชุดค่ะ เนี่ย อันนี้ชุดสามใบค่ะ เนี่ย บ่ทันเอาออกจากถุง
เออ บ่ได้ออกจากถุงเลย
เออ อันนี้ก็ตั้งหากเนี่ย เป็นใบนะคะ นี่ล่ะ กระเสื้อนี่ล่ะ บัดนี้ 7 17 17 นี่ล่ะ ก็ได้นำเพิ่นอยู่ดอก ของแม่สมพรแล้วเดี๋ยวเราสิหอบมาอาญา เดี๋ยวเราถ่ายรูปให้เบิ่งเป็นปึก แม่เปิดกล้องวิดีโอดูว่าซั่นนี่ละมัดหนึ่งว่าซั่น
เป็นมัด หลาย เป็นมัดที่ละว่าเจ้
ป้าที่โทรว่าได้ถาดผ้าขาวหนึ่งเราใส่ พวกกระโพดกระเกลือนนอนดอก เอาใจหลายเนาะเราก็ได้ อ้าว งวดสิมาจะติดตามใหม่เด้อ
ติดตามไปเรื่อยนะครับเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ อย่าพลาดสายตาเด็ดขาดเนาะครับเนาะ แอดมินก็สิถ่ายทอด ฝากพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทางอื่นทางไกลที่เดินทางมาบ่ได้ เพราะว่าเว้นระยะห่าง
ค่ะ
ติดตามทางช่องเอาเนาะครับเนาะ เบิ่งมื้อละ 10 เทื่อ ห้าเทื่อ 10 เทื่อ ค่อยๆ ดู ไม่ต้องรีบ
ค่อยๆ ดู ค่อยๆ พิจารณา
เบิ่งแล้วเบิ่งอีกครับผม คือ
เบิ่งแล้วเบิ่งอีก เบิ่งแล้วเบิ่งอีก คือจังพี่เดียนลาวว่าอีหยังก่อน ลาวว่าปู่โอละนอ เดี๋ยวลาวถือเลขสามตัว
โอ้
ลาวว่ากอละนอ ลาวว่า 9 961 กอนอหนึ่ง ลาวว่า ปู่ลาวว่าลาวลำบ่เปลี่ยน แล้วปู่น่ะสิว่าปอนอนอ ว่าซั่นสิได้ 861 มันเสือแต่เก่า มึงโดด โอ้ จังซั่นเขาเจ้าก็ไปตีได้
ในคลิปนี่
เออ พี่เดียนก็ถือ มึงโดด
โอ้
ลาวว่าปู่ว่า อันกออีหยังกอ กอหอนอ ลาวเลยว่า 961 ปู่ว่าปอหอนอ ลาวสิได้ 861 ปู่ลำว่าซั่น
พี่เดือนแล้วให้บอกแต่ยัง
ป้า พี่ก็สิมาหาอยู่เด้ ลาวอยู่สว่าง ค่ะ ลาวสิมา ลาวโทรมามื้อเช้า โอ้ย แม่หอมเอ้ย อย่ามันได้สามตัวว่าซั่น อันปู่น่ะสิว่าปอหอนอ ว่าซั่น แล้วปู่ลำอันนี้มันว่ากอหอนอ ว่าซั่น แล้วเก้าแล้วกอ ว่าซั่น แล้ว
โอ้
โอ้ เท่านี้
เอฟซีฟังเยอะกว่า
เท่านี้ก็ไปแปลได้เนาะพี่เดือน นั่นดอก อันใดก็ได้เนาะ ว่ามันเป็นเลขหมดเลยแม่หอมว่าซั่น
สำหรับม้าแดง ม้าแดงจังได๋ก่อนครับ ม้าแดงจังได๋ก็ย้ำๆ จังได๋ก่อน
เพิ่นว่า ปู่นัดว่าให้มาวันที่ 19
ครับผม ฟังดีๆ เด้อพี่น้องเด้อ
แต่ว่าแม่สมพรว่าสิทันบ่ล่ะ เพราะว่าสิเอาอยู่อุดรหรือเอาอยู่โคราช แล้วแต่ปู่ว่าแล้วแต่ ลาวก็กำลังให้ลูกชายลาวเบิ่งให้อยู่ ก็จักสิทันบ่ทัน จักซั่นลูกสิเอาลงมา 19 เนาะพ่อเนาะ ว่าซั่น อันแล้วก็จังได๋จะเอาขึ้นไปใหม่ หันบ่ทันแล้วหั่นนะ คือเขาสิเขาตกแต่งให้จังซี่นะ สกรีนบารมีปู่ชีปะขาว
โอ้ เราสิเฮ็ดใส่อย่างดีให้เลย
ล้อแม็กล้อดำอย่างดี เราสั่งสีไว้พร้อม ยายสมพรก็ใจคัก ให้ว่าถ่ายรูปรถมาหมด ถ่ายมาให้ปู่เลือกเอา สิเอาแบบใด สิเอาแบบใด
สั่งได้เลย
บัดนี้ปู่ชีปะขาวสิเอาอันคันแรก
ค่ะ
แล้วก็ปู่ตาสิเอาคันที่สอง บัดนี้นิ่งใส่กัน เออ เอาคันใดก็เอาโลด ปู่ตาเลยตอบว่า เอาทั้งสองคันบ่ได้ติ <laughs>
เพิ่นอยากได้หลายเด้อ
เออ ว่าเป็นแต่อยากหัวเนาะ ปู่ก็ได้ คันจะใส่เอาสองคันก็ได้ซั่น ว่าซั่นว่า เอาคันไหนก็เอาโลด ว่าซั่น ปู่ชีปะขาว เพราะว่าเราให้เลือกเนาะ สองคัน
ครับผม
แล้วก็มากดเบิ่ง แล้วก็ให้เราเว้ากับยายสมพรจังซี่นะ พ่อเอาคันนี้ ว่าซั่น ชี้ให้ใส่ บัดนี้ปู่ชีปะขาวเอาคันนี้
<laughs>
แล้วก็สีแดงคือเก่า รถสีแดง จังได๋จะมักสีแดง
ครับผม เอาตามนั้นแหละครับผม ก็รอเบิ่ง ก็เดี๋ยวทางเฟซเพิ่นก็สิมีอยู่ ผู้ใดติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์บ่ได้ก็ติดต่อเพิ่นทางเฟซ
แม่หอมนั่นล่ะค่ะ
ครับผม
แม่หอม เดี๋ยว เฟซก็ได้
เฟซเนาะ
ค่ะ ของแม่หอม
พิมพ์เข้าไป
ค่ะ พิมพ์เข้าไปเลย
แม่หอมเนาะ
ค่ะ แม่หอมค่ะ
ครับผม พิมพ์เข้าไปหาเพิ่นทางเฟซก็ได้ ชื่อว่าเฟซแม่หอม
ค่ะ บางเทื่อบางทีอาจสิบ่ได้รับสายเนาะ
ครับผม
บางเทื่อก็คาติดอยู่จังซี่ล่ะบางเทื่อลูกหลานเพิ่นมากราบปู่ก็ได้คุยกับปู่จังซี่ก็บ่ได้รับเนาะ
ครับผม ครับผม
เออ ก็อย่าฟ้าวว่ากันเด้อ รับคือเก่าหั่น
ขอโทษไว้ ขออภัยไว้ล่วงหน้าเนาะครับเนาะ
ขออภัยหลายๆ แม่ครูก็อยากคุยกับเมิดสู่ผู้สู่คน แล้วผู้ลางคนเพิ่นก็ดีใจเนาะ ได้ยินเสียงก็น้ำตาไหล
ครับ
ปู่เอ้ย กำลังใจสิขาด ว่าซั่น อันรถก็สิถูกยึดแล้ว ว่าซั่น เพิ่นว่า รถกำลังสิถูกยึดแล้ว จังได๋ปู่มาว่าไม้เท้า ว่าซั่นว่า ให้ค่าน้ำมัน 17 บาท เพิ่นก็อดบ่ได้แล้ว ว่าซั่นว่า 17 บ่อึดบ่อยาก เขาวางขายอยู่ไปเอาแล้ว ซั่น ผู้ลางคนได้เงินผู้เฒ่าได้ไปซื้อแล้วว่า ได้ต่อชีวิตอีก กำลังสิใจขาด แต่แม่นปู่มาโปรดมาผายลูกหลาน ลูกหลานก็สิได้ร่วมทำบุญนำดอก ว่าซั่น เพิ่นเว้านะ
ครับผม
เพิ่นก็มีโชคมีลาภนำมาจังซี่เนาะ เพิ่นก็เลยอยากร่วมบุญล่ะ ก็มากินมาทานนำปู่ผู้ละ 100 200 ห้อยแขนกันไป คือปู่ว่าล่ะ การทำบุญบ่ได้บังคับไผ ปู่ว่ามันเกิดจากจิตจากใจ คือคนศรัทธาล่ะ ศรัทธาหลายมันจั่งเกิดจังซี่ ผู้บ่ศรัทธาก็บ่ถืกบ่ได้จังซี่นะคะ นี่ล่ะบุญศีลทาน เพิ่นว่าบุญศีลทานเนาะ
ครับ
นั่นล่ะ
เอาก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อ
ความเชื่อส่วนบุคคล
เอารอติดตามไปนำกัน สิมีอีหยังช็อตเด็ดอีหยัง ผู้ใดรอแม่สมพรก็รอติดตามมานำทางช่องเนาะครับเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ